สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
มีเสียง
สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆโอเค
วันนี้จะมีนัดแกงหวยด้วยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนครับ วันนี้พี่กันมีน้ำเก๊กฮวยแล้วก็มีข้าวกับเต้าหู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกินน้ำคำนึงจะกินข้าวกับเต้าหู้ให้เพื่อนๆดูครับ
มีเหตุด้วยครับ
เอาครับกินน้ำทีหนึ่งเอาหลอดขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นเอาหลอดด้วยนะครับ หลอดอยู่ไหนครับ กินหลอดครับ
นี่ค่ะ
โอเค ใครซื้อให้ครับเนี่ยน้ำเนี่ย ใครซื้อให้ครับ
คุณยายแกครับ
คุณยาย อ๋อคุณยายแก้วครับอ่ะพอครับ กินเต้าหู้ให้เพื่อนดูหน่อย เพื่อนๆครับพี่กันมีเต้าหู้2ก้อนเลยครับ กินน้ำเสร็จก็กินเต้าหู้ครับเพื่อนๆนะดูนะครับพี่กันจะกินให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมากินข้าวแบบพี่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อนกันปิดฝาน้ำไว้ก่อน แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับพี่กันมีปืนสวยอะครับ พี่กันไปเลือกเองไหมครับปืนอันเนี้ย ไปเลือกเองไหมครับ เคี้ยวข้าวด้วยครับ พี่กันเลือกมาเองเลยเหรอครับ เอ๊ะ แล้วพี่กันแบ่งเพื่อนเล่นไหมครับเนี่ย แบ่งเพื่อนเล่นไหมครับ ปืนเนี่ยไปแบ่งเพื่อนไหมครับ ฮะพี่กันแบ่งเพื่อนไหมครับปืนเนี่ย ตอบเพื่อนๆหน่อยสิครับ เพื่อนๆเราฟังอยู่ครับ แบ่งปืนเพื่อนๆไหมครับ
ที่บีซี่ก็มี
เหรอครับ
โครงกระดูกกันนะ หัวกระดูกอะ
เหรอ
ไม่ใช่หน้ากากโครงกระดูกมีด้วยนะ
คำหนึ่งครับให้เพื่อนๆดูครับ ครับ คำหนึ่งครับ สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายยัง
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน โลตัสอ่ะมันมีโครงกระดูกด้วยนะ
เหรอ
หน้ากากกระดูกอ่ะ
มันมีอะไรบ้างครับที่หนูไปอ่ะ
มันมีโคหน้ากากโครงกระดูกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
เหรอครับ
มัน
แล้วเวลาไปใส่แมสไหมครับเนี่ย
หัวคน ใส่ครับ
ใส่แมสไปซื้อของไหมครับ
ใส่ครับ
แล้วบ้างบอกเพื่อนๆให้ใส่แมสไหม
ฮะ
บอกให้เพื่อนๆใส่แมสด้วย บอกเพื่อนๆ เวลาไปซื้อของเล่นให้ทำยังไง
การโควิด
เวลาจะไปซื้อของเล่นต้องทำยังไงถึงจะเข้าได้
ฮะ
เวลาไปซื้อของต้องทำยังไงบ้าง พนักงานถึงจะให้เข้า ให้ล้างมือด้วยอะไร
ล้างมือด้วย
แอลกอฮอล์ใช่ไหม
อัน แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ของพี่กันมีใช่ไหมครับ แล้วก็ทำอะไรอีกครับ ปิดหน้ากากไหมครับ
ปิดครับ เพื่อนๆดูไม่ไกลไม่ไกลส่งลม
คำนึงครับ ให้เพื่อนๆดูครับ
ส่งลมส่งลมร้อนร้อนร้อน
เพื่อนๆดูนะครับ
ส่งลมร้อนร้อนร้อน
พี่กันเนี่ยกินข้าวไปเล่นไปเลยครับเพื่อนๆดูนะครับ
เอา
โอ้โหเนี่ยคำใหญ่ น้องกันกินข้าวกับเต้าหู้ เก่งจังครับ ถ้าไม่ให้เล่นก็ไม่ยอมกินข้าวครับเนี่ย ตัวก็น้อยหนึ่ง 3 ขวบเศษๆแล้ว 3 ขวบกับ1 เดือนเศษๆแล้วเนี่ย ใช่ไหม 3 ขวบกับ1 เดือนใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้พี่กันทำอะไรมั่งครับพี่กันมีกระปุก
เพื่อนๆพี่กันนี่
พี่กันมีกระปุกเก็บตังค์ด้วยเหรอครับ อ๋อบอกเพื่อนๆมาหยอดกระปุกกันนะครับเขย่าเพื่อนๆฟังสิมีไหมมีตังค์ไหม โอ้โห ตัวแค่นี้เก็บกระตังหยอดกระปุกแล้วเหรอครับ มาเก่งจังอะครับ
อย่าเปิดให้หน่อยสิ
ใครให้ตังค์หยอดครับ
นี่ตังลงมาแหละ
ใครให้ตังค์มาหยอดกระปุกครับเนี่ย
เพื่อนๆ
เพื่อนๆดูนะเห็นแล้วเพื่อนๆรู้แล้วว่ามีเยอะเพราะพี่กันเขย่า เอาหยอดให้เพื่อนๆดูสิครับ หยอดให้เพื่อนๆดูสิครับคำนึงครับเพื่อนๆดูหน่อยคำนึงครับ หยอดกระปุกเพื่อนๆดูสิครับ หยอดกระปุกสิครับไม่ใช่แค่กระปุกเพื่อนๆจะได้ดูหยอดตรงไหน แล้วอีกอันนึงไปไหนอะครับสีชมพูไปไหน
เข้าใต้เตียง
นู่นเนี่ยสีชมพูมีตังค์ไหม ไปดูสิมีตังค์ไหมตัวสีชมพูอะตรงนี้เต็มหรือยัง มีไหมมีตังค์ไหมสีชมพูมีตังค์ไหมนี่ไงนี่ไงสีชมพูลูก นี่ไงบนเตียง กระปุกหนูอะ กระปุกสีชมพูอะลูกมีตังค์ไหม หยิบมาสิครับ อ๋อนี่ไงกระปุกใส่ตังค์หนูอะนี่ไงลูกนี้ไง สีชมพูนี่ไงตุ๊กตุนนี่ไงลูก อ๋อนั่นกระปุกนั้นก็มีตังค์เต็มด้วยโอ้โห มาดูให้เพื่อนๆดูสิเร็วๆมี2กระปุกเลย มี2กระปุกเลยนะเอาหยอดให้เพื่อนดูสิหยอดยังไง หยอดยังไง โอ้โหหยอดกระปุกบอกชวนเพื่อนๆชวนเพื่อนเก็บตังค์ยังชวนเพื่อนหยอดกระปุกเปล่า ฮะ
อย่าเปิดให้หน่อย
เพื่อนๆครับไม่เอาชวนเพื่อนๆหยอดกระปุกก่อนบอกเพื่อนๆก่อน บอกเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆครับ มาหยอดกระปุกกันครับ
เพื่อนๆครับไม่อยากกระปุกกับพี่กังลงมาครับ
เดี๋ยวโตจะได้มีตังค์ครับ เดี๋ยวโตจะได้มีตังค์เยอะๆครับเอาหน้ามาอวดไม่ต้องแค่เลยเอาหน้ามาอวดเพื่อนๆก่อน
หยุด
เอาหน้าน้องมาอวดเพื่อนๆนี่หน้าตาเป็นยังไง
แหม
กระปุกของพี่กันหน้าตาเป็นยังไงเหรอ
จ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าเอา
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอครับ
อยู่นี่
อ้าวหมดเวลาเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวค่อยคลิปใหม่
สนุกจังเลย
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
ถ้าชอบกระปุกของพี่กันต้องทำไงครับ
กดไล
อ่ะบอกเพื่อนๆเงยหน้าบอกเพื่อนๆก่อน
ค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ถ้าเพื่อนๆชอบกระปุกทำไงดีครับบอกเพื่อนๆก่อน
กดไลค์กดแชร์
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆสิทำไงครับชอบกระปุกทำไงครับ
กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe
โอเคสวัสดีครับ
ไอ้น้องกันเพื่อนครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เอากระปุกน้องมาโชว์หน่อยเอาหน้าน้องมาโชว์หน่อยครับ
แหม
เงยหน้าดิเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าเพื่อนๆดูที่กระปุกเป็นแบบไหนโอ้โหมีลูกตา
มีลูก